เขาอาจจะมา จุดอันนี้เปล่ามาจุด process วิทอยู่แถวๆนี้
ใคร
อะไรอะ
รักแชท ใครว่างมาทองหล่อนะหล่ำจะเต้นวอเอเอโชว์ฮะ
ทองหล่อ
ไปไปไปเออชอบชอบ ยิ่งช่วงนี้หาอะไรผ่อนคลายด้วย ใครว่างมาทองหล่อดีนะหล่ำจะเต้นวอเอเอโชว์นะบายสลีป
แต่ไม่สำเนียงนี่เหมือนเป็น
กำลังไป ฉันมาแล้ว
วเอเอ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 
ฉันมาแล้วไหนไหนไหนใครจะเต้นน่ะ
มาเบียดบังเวลา
พี่สิริเดี๋ยวจับจองที่นั่งเลย
ไอผมอ๋อบินในตัวผมใช่ไหม
ใช่อะไรของน้องเนี่ย น้องเมาอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ไหนอ่ะ
ไม่ต่างใจ
เดี๋ยวหล่ำกำลังแบบจัดเต้นที่นะคะอยู่พี่รัฐ
เหนือสมุทร
เต้นเต้น OC เหรอ
ใช่ใช่ใช่เต้น OC
เปิดเลยเปิดกล้องดิ
ผมไงผมให้เขาเต้นตอนนั้น
ไม่ชอบไม่ชอบจ่ายบินอีกแล้วนะ
ผมช่วยแล้วมา
ไหนอ่ะ
โอเคสบาย
ผมช่วยหมื่นหนึ่ง
พร้อมยัง
เฮ้ยเพื่ออะไร
แป๊บนึง
เอ้า
ไหนเธอ
เอา
เพื่ออะไร
500นะเร็วๆ500เร็วๆนี่จ่ายบิน F7 ด่วนๆนี่เดี๋ยวจะรอดูว่าเออยู่นะเร็ว
ไม่พร้อมยังไม่พร้อมกระหล่ำภาษาอังกฤษเขียนว่าไงอ่ะ
บินค่าอะไรอ่ะ
ๆค่านอนไง
C A
อ๋อรู้ได้ไงอ่ะ
เอารู้สิ เป็นสรรพากรนะนี่มา
อุ้ยโห
E
มา
บางจีนอย่าเสียงดังเขาจะเต้น
มา
เงียบ
เอ้า
นี่เราต้องนั่งไหมครับเนี่ยสลีปเพื่อที่จะไม่ได้บังคนข้างหลัง
นั่นน่ะสิ อ่ะ ไปทำ
ที่ทำอะไรอ่ะ
แน่เลย
เตรียมเตรียมเตรียมเขาเรียกว่า backstage เตรียม
ไหนอ่ะไม่เห็นใครเลย
เอาไปอยู่หลังเวที
อ๋อคือพอจะมันมีจังหวะ surround คือออกมาก่อนใช่ปะแล้วค่อยแบบว่าเข้า อุ้ย ยิ่งใหญ่อ่ะ ยิ่งใหญ่อ่ะดูยิ่งใหญ่อ่ะ
อลังการครับ
จังหวะเอามาจากหลังเวที
โอ้ย อีกนานไหมโอ้ย
ไปกลับบ้านเลยก็ได้มั้งทำเงี้ย
บ้านไปเลยก็ได้พักไปแยกย้ายกันเลยก็ได้ครับแยกย้ายเลยแยกย้ายเลย
breaking นะนี่
ได้ครับแยกย้ายเลย นี่ไม่ breaking พี่
ทั้งกองเลยนะนี่ ไม่ได้ผุดได้เกิดนะนี่ ถ้าโดนแจ้งมานี่ มาเร็วเต้นแล้วครับน้อง
เอ้า3 2 1
ล่ำกูไงเดี๋ยวเต้นเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยป้ายทะเบียนสวยอ่ะ
บอกให้เต้นเพื่ออะไร
นี่ไงไอ้ล่ำมาดิไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมาเต้นเพื่อนล่ำ
ไม่คือบอกต้องเปิดกล้องเต้นด้วยนะ อันนี้
เออถ้าเต้นต้องเปิดกล้องนะ
อันนี้เต้น OC ใช่ปะ
ใช่ใช่หม่องคือต้องเปิดกล้องเต้น
เอาดิ ไหนล่ะ
พี่มองพี่เปิดกล้องเต้นหน่อย
เปิดกล้องไม่ใช่ที่อะไรเปิดกล้อง
อะไรอ่ะไม่ออกมาแล้ว
ไม่เราเป็นพ็อปให้ไอ้ลำไอ้เนี่ยไปเร็ว
พ็อปก็ต้องเปิดนะนี่ เปิดกล้องเต้นนะนี่
จริงจริงพี่ได้พี่โปรเจคเตอร์ไหมโปรเจคเตอร์
ใช้ทุกตลาดเลยครับ
ไหนอ่ะ
เอาเร็วๆครับน้อง มีอีกเพลงหนึ่งนะฮะเฮอร์ไมโอน้องนะ
เจหลีเจหลี
ค่ะ
เจหลีมีเหล็กไหมครับ
ไม่มีเลยครับพี่รับเหมือนกันครับ
เพลงจะจบแล้วนะนี่ รอคนเต้นยังไม่เต้นสักแอะเลยนะ
ไหนอ่ะ
พอไปแล้วไอ้ลำพอไปแล้วเพื่อนเอ็ดเอ็ด
บอกว่าต้องเปิดกล้องเต้นด้วยนะ
เออ
มามาจะเอาละมางั้นนะมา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 
มามามา
อ้าว
ถ้าไม่มีแบบว่าไม่มีอันนี้นะเต้นยังไงก็ได้นะ บอกไว้ก่อนนะไม่มีแบบเอ้ยไม่เอาไม่เอา
เมื่อกี้ไงที่เตรียมกับพี่ไว้อะคุณกะหล่ำ
ก็ ที่เตรียมกับพี่รัฐไว้ไงเธอ
ใช่ใช่ใช่
หล่ำหล่ำแฮชแท็กหล่ำเอวหวานอ่ะแฮชแท็กหล่ำ
ใช่ใช่เปิดกล้องปะเนี่ย ขออนุญาตขออนุญาตค่ะ เปิดกล้องไหม
ต้องเปิดพี่สิริเพราะว่าต้องเต้น OC
โอเค โอเค
อ๋อที่ติดขอวันนั้นนะ
อะไร เพื่อน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เหนือ
เหนือไป
ได้
ก็
มันหนักซ้ายครับเอาหนัก
เที่ยวเต้นด้วยกันอีกแล้ว
ไม่
ขวาด้วย
เขาไม่ปิดแล้วครับปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ไหนอ่ะ รอดูอยู่เนี่ย
อยู่มุมขวาเหนืออยู่มุมขวาเร็ว
ตั้งแต่สาดน้ำแล้วเพื่อนเลยเอ้ยแล้วต่อยทำไมอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้าพี่ลิฟมันเลื้อนพี่ ดูมันดิ มันเลื้อนอีกแก
เหนือเป็นพ็อปให้มันดีเธอเวิร์กดิเธอเวิร์กดิ
โอเคเดี๋ยวเป็นปั๊มให้หลับเลยอะไรเพื่อน
เนี่ยตรงเส้นเนี่ยครับ
ไม่มีคำว่าแบบไม่พอใจนะไม่มีให้เต้น
อ่าโอเคโอเค
แดนเซอร์แดนเซอร์
นั่นไงท่าที่ซ้อมกับพี่รัฐ
เอ อ
ไง
ไม่มีไม่มีอย่างนั้นไม่มี
เปิดใหม่เปิดให้ดูใหม่เป็น reference ป่ะเนี่ยกระหล่ำเปิด IC ด้วยแล้วก็เต้น OC ด้วยป่ะแค่ท่านี้
ไม่จะเอาทำไมเกี่ยว
ป่ะ
มองมองมองเอาท่านี้ OC ด้วยดิ มอง
ไม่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 
เอ้ย
เอวหวานอ่ะเออ
ท่านี้ท่านี้เธอเต้นตามเลย
เอวบิวจ้า
เย้
ตาเวิร์กดิเดี๋ยวกูอยู่ตรงกลาง
โอเคไปเดินดิกูอยู่กลางดิ
ไหนย่า
เหี้ย
ไหนไม่เห็นเปิดกล้องเลย
เออไม่เห็นเปิดกล้องเลยอ่ะ
จะเปิดได้ไง
อายาสไนด์นะตอนนี้
เราต้องเปิดของตัวเองด้วยเปล่า
ขอยาสไนด์แป๊บนึงนะคะตอนเต้นค่ะ
สไนด์แล้วตอนนี้นะครับผม
เหี้ยเนี่ยถ้ามึงล้อกูเอาคลิปมึงลงแน่
เอ้าไอ้เหี้ยเกี่ยวเหี้ยอะไรกูดิไอ้สัตว์เหี้ยอะไรก็กูไอ้ควาย
อย่าทะเลาะกันครับน้อง
ไม่ต้องเปิดเพลงของตัวเองได้ไหมในหูตัวเองอ่ะต้องเปิดได้ปะ
เปิดเลยเปิด
อ้าวใช่ดิ
จะชนกันหรือเปล่า
กัดขอได้แต่ว่า
พี่ลิฟปิดเพลงดิพี่
แฮชแท็กหล่ำเอวหวานครับน้อง
ปิดเพลงเหรอโอเค แล้วมันเก็บยังไงอ่ะพี่ร้าน
เก็บกดที่ตัววิทยุค่ะแล้วก็เป็นรูปกระเป๋ากดที่ตัววิทยุค่ะแล้วก็เป็นรูปกระเป๋า
เอลพิวจ้า เอลพิวจ้า
อย่างชอบเลยว่ะ
ไอ้ไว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 ้
เมื่อไหร่เลิฟ
เจ็ด
เย็นนี่อะไรสัตว์ปิดร่างงั้นอ่ะ
เฮ้ยแซวไหมครับน้องแซวไหมครับน้อง
อย่าแซวดิอย่าแซว ปิดเสียง
ไปไล่หาแซวผมเสียความ
เหนือเงียบเหนือเงียบเลยเหนือเงียบเลย
โอเค
เร็ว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  ไม่ได้ไม่ได้เอาดีดีดี กำลังรอดูอยู่เดี๋ยวนี้
ขออนุญาตผ้าพันคอเหมือนแบบ boxing นะ
โอ้ยได้เลยครับน้อง
เช็ดเช็ด
เอาแล้วนะ
ไม่มันจะไม่เห็นตัวหรือเปล่าเนี่ยนั่งซะใกล้เชียว
ให้มันกล้องมันได้เท่านี้มันแบบมันอันนี้ไว้อ่ะไม่งั้นมันเห็นที่อื่น
หนุ่มเมืองหนาว
ที่น้องจะได้เต้นรอบเดียวแล้ว complete นะครับน้องจะได้เต้นสองรอบนะครับน้องพี่เตือน
ทางไม่มีในข้อตกลงนะครับผม
เอา มันคือการที่น้องทำผิดสัญญา
ไม่คือเธอเอาเก้าอี้อะถอยไปก่อนแล้วมันจะได้กว้างกว่านี้
เออ เอาเต้าวายครับน้องมา
เร็ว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 เฮ้ยเร็วเฮ้ย
เจอสองคนนั้น หลังเดาะหมดแล้วมั้งน่ะ
มาแล้วนะ
เอลพิวกันเอลคนละ
เอวผิว เอาละเอาละจังหวะนี้
ฟังหลุดนะครับแป๊บนึงนะครับหมูฟังหลุดแป๊บนึงนะครับ
หมอนั่งค่ะหมอเดี๋ยวบังคนข้างหลังค่ะหมอ
บอกบางคนข้างหลังด้วยโอเคครับ
นี่หรือว่าเราให้แบบว่าขึ้นประกาศเลยไหมพี่รัฐ
อย่าเลยค่ะเดี๋ยว หายใจกันไม่ออกนะคะทั้งเมืองจะมารวมตัวอยู่ที่ทองหล่อนะไม่ดีไม่ดี
ถามคำเดียวเลยทำอะไรเนี่ย
ครับอ๋อ ลำเอวหวานครับ
โอ้โห
เขาทำหน้าที่บอส KS อยู่ค่ะตอนนี้
โอ้โห
สร้างความเชื่อมั่นให้กับ ลูกทีม
นี่คือการสร้างความเชื่อมั่น
โดยใช้เอวให้เป็นประโยชน์
เอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะผม
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อ่ะ
เอาเลยเอาเลย
พร้อมพร้อม
น่าเกรงขามจริง
เอวนี้มีเพื่อเธอ
ๆหนูลูก
ไอ้ อะไรวะน่ะ
ไม่รู้
ไม่เห็นได้ยิน
โอ้
ตอนนึงไม่เห็นได้ยินเพลงเลยเธอ
เออไม่
เห็นได้ยินเพลงเลยเธอ
อะไรครับเนี่ย ที่เรา มาส่งเด็กเล่นบ้านบอลกันอยู่เหรอครับเนี่ย
ไม่ได้ยินเพลงเลย
เป็นว่าเราเปิดเพลงในเมืองได้ไหมครับแล้วเราเต้นทิปข้างนอก
เทคสองเทคสองไปเทคสองไป
ไม่อย่าลืมนะว่าต้องครึ่งเกือบเพลงเกือบจบเพลงนะตอนนั้นเราเต้นเกือบจบเพลงเด้อ
ทำไมเอาน้องด้วยนะนี่พี่รันรอดูอยู่นะนี่
น่ะตัวที่ใส่ตูดเอวเคสไปแล้วน่ะ
ครับ อยู่นี่ครับอยู่ตรงแลนครับ อยู่แลนเต้นฮอปฮอปอยู่
ไม่ยังไม่ถึง
ยังไม่จบเลย
เออ
ต้องย่อมาอีกไม่เห็นหน้า
ความบาดำความ อ้าว
ไอ้2 วิ 3 วิฮะ
พอละพอละ
ไม่แบบพี่โก
ไม่มีแล้วบอกแล้วไม่พอแล้วไม่เอา
เนี่ย ตอนเราเต้นเรายังบังคับให้เราเต้นนั่งเกือบครึ่งเพลงเลย
3 วิ
ว่าไปว่าไป
3 วิ 3 วิ
แล้วที่หลังอย่าให้บังคับใครเต้นอีกนะ
หลับได้แล้วไม่ได้หรอกพี่ช่างไม่ได้
เอ้ยดูดิดูดิ เวลาสาวๆเต้นนะให้ตั้งครึ่งเพลงใช่ไหมนีฟ
ใช่พี่ดิใช่
ไอเนี่ยเบอร์รถดิน้องเบอร์รถมาดิ
ตอนนั้นน่ะบังคับหนูโปะตอนบังคับหนูโปะแป้งด้วยพี่หลิ
โอ้โหบังคับโปะแป้งอีก
แป้งไป
ผมไม่จบต้องเกี้ยว
ไม่จบหรอกเพื่อนวันนี้ก็ไม่จบหรอกถ้ามึงไม่เต้นครึ่งเพลงตามเขาอ่ะเพื่อน
หลุบมาแล้วเลี้ยว เดี๋ยว
จะไปเหรอ
ใช่เขาเต้นจบแล้วนี่
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวปรับแป้งให้วันหลัง
เดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมมีธุระต้องคุยอ่ะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่ไปคนเดียวไม่เป็นไร
โอเคพี่โอเค เอาใครไปด้วยอีกคนก็ได้นะ
เดี๋ยวพี่ลองแบบ ลองไปเสิร์ชแป๊บนึง
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.